สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ อันนี้เป็นคลิปความรักนะคะ ก็มาดูกันว่าความรักของชาวราศีมังกรในเดือนเมษายนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่คนมีคู่เลย ว่าความรักจะเป็นยังไงนะคะ เจ็ดไม้เท้า อ่า ไพ่ราชินีนะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญ ไพ่ราชาถ้วยนะคะ ถือว่าความรักเดือนนี้โอเคนะ ดี คือดี ดีเลยทีเดียวนะ แล้วก็ใครที่แต่งงานมาสักพักหรือแต่งงานมานานถ้าอยากมีน้องนะ ก็มีโอกาสมากๆที่จะตั้งครรภ์ในเดือนนี้นะคะ หรือใครอาจจะ อ่า เขาเรียกว่า ลูกที่ เกิดมาเนี่ยก็เป็นเด็กที่ดี เด็ก เด็กที่น่ารักทีเดียวนะ เขาเรียกอภิชาตบุตรนะคะ แบบว่าอาจจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณทำให้แบบ พอมีลูกแล้วคุณก็ฐานะการเงินดีขึ้นเลยก็ได้นะคะ ส่วนคนมีคู่ทั่วไปนะคะ ที่ไม่ได้เน้นอ่านนิดนึงว่าคนที่มีคู่ทั่วไปก็ถ้าไม่พร้อมก็อาจจะต้องป้องกันด้วยนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าพร้อมก็ เต็มที่เลยนะคะ ก็มีโอกาสที่ดีมากๆนะคะ ส่วนคนมีคู่ทั่วไปก็ความรักก็ปกติดีนะคะ ถือว่าโอเคเลย ถ้ามีปัญหาอะไรกันก็เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกัน แน่นอนนะ ไม่ดูถ้าไม่มี ไม่มีเรื่องอะไรให้ทะเลาะเบาะแว้งกันเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีแบบ จุกจิกเล็กๆน้อยๆนะ แต่ไม่มีเรื่องใหญ่โตอะไรนะคะ ถือว่าเรื่องความรักโอเค ต่อมามาดูคนโสดกันว่าเดือนนี้ความรักจะเป็นยังไงนะคะ ราชาเหรียญนะคะ หกถ้วย หกดาบนะคะ แล้วก็เด็กถือดาบนะคะ เดือนนี้ มีแววว่าคนโสดจะเจอ ความรักครั้งเก่าหวนกลับมานะคะ อยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วแหละ แล้วดูก็ดูคุณจะลังเลด้วยนะ ว่า คนเก่ารักครั้งเก่า เอ่อ เขาเรียกว่า สมุดเล่มเดิมนะ คุณก็มีความลังเลว่าจะได้กลับไปดีไหม หรือฉันจะเดินหน้าต่อดีนะคะ ซึ่งอันนี้แม่หมอก็จะไม่ตัดสินใจให้นะ มันก็เป็นเรื่องของคุณที่คุณจะต้องไปพิจารณาเอานะคะ ก็มีโอกาสที่อาจจะได้คนรักเก่า คนเก่าๆกลับมาเนาะ แล้วก็จะได้ต่อไปต่อหรือไม่ไปต่ออยู่ที่คุณนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่คนคุยเก่าๆ หรือคนที่แบบเคยเห็นหน้าค่าตาผ่านผ่านตากันมา เคยเห็นแต่ยังไม่ได้คุยหรือแบบแอบดูดูไว้ แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรเงี้ย ก็อาจจะได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็กับบางคนก็ถ้า ถ้าผู้หญิง ก็จะมีคน ถ้าไม่ได้เจอแนวแนวนี้ที่บอกมาก็จะเป็นคนที่มีอายุมากกว่านะ แต่ดูรวยทีเดียวอะ ดูมีเงินมีฐานะดูแลคุณได้นะ เข้ามานะ ส่วนคุณผู้ชายก็จะเจอคนที่อายุน้อยกว่าที่เข้ามานะคะ ก็ยินดีด้วยกับคนโสดนะคะ จะไปต่อหรือไม่ไปต่อก็ เป็นเรื่องที่คุณจะต้องพิจารณาเอานะคะ ประมาณนี้ ต่อมา คนที่ แอบชอบเขานะ ก็มาดูกันว่า แอบชอบเขาอยู่มีโอกาสที่จะสมหวังไหมนะคะ Judgment นะคะ สิบดาบ เอ่อ รา- ราชินีไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ อืม คนที่แอบชอบเขาโอกาสสมหวังสูงมากทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นไพ่สิบดาบก็จริงนะ แต่อันนี้ด้วยความที่หน้าไพ่เขา เราไม่ได้โดนดาบทิ่มนะ ถือว่าเรารอดจาก อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงมานะคะ ก็มีโอกาสสูงมากๆที่ จะได้สมหวังนะ ก็ อาจจะต้องเตรียมตัวเปิดใจหรือแอบไปบอกเขาหรือเริ่มคุยกับเขาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวโอกาสครั้งนี้มันจะหลุดลอยผ่านไปนะคะ ก็ ยินดีด้วยล่วงหน้าเลยนะ กับคนที่แอบชอบเขาอยู่ ก็เวลาและโอกาสของคุณมาถึงแล้วนะ บางคนก็ อาจจะได้แบบคนนี้แหละใช่ยาวๆไปจนถึงแต่งงานเลยนะคะ โอเค ต่อมา มาดูกันว่าอันนี้สำหรับคนมีคู่ที่อาจจะมีปัญหากันทะเลาะกันแล้วแยกกันไปสักพักหรือแบบว่ายังง้อง เอ่อ ยังงอนกันอยู่นะคะ มาดูกันว่า เราจะได้กลับมาคืนดีกันไหมในเดือนนี้นะคะ ห้าถ้วย Magician สองถ้วย และก็ไพ่ สามถ้วย ข้อนี้ลิงก์กับข้อที่เป็นของคนมีคู่มากๆจริงๆนะ เดี๋ยวคุณก็กลับมาคืนดีกัน กลับมาแบบ เวอร์วังอลังการรักกันมากกว่าเดิม แบบ แฮปปี้ดีเวอร์อะไรก็ไม่รู้ คือแบบว่ากลับมาคืนดีกันแบบว่าจนลืมไปเลยว่าก่อนหน้านี้ทะเลาะอะไรกันมา กลับมาแบบสวีทกันหวานกันแบบเวอร์เวอร์เลยนะ หรือบางคนบางคู่อาจจะแบบ เขาเรียกว่า เพราะว่ามันลิงก์กับคำถามเมื่อกี้มากเลย บางคนอาจจะแบบพอรู้ว่าท้อง แล้วก็แบบรีบกลับมาแบบแฮปปี้เฉลิมฉลองกันเลยทีเดียว แบบลืมไปเลยว่าก่อนหน้านี้ทะเลาะอะไรกันหรือมีปากเสียงอะไรกันมานะคะ ก็ถือว่ายินดีด้วยสำหรับคนมังกรนะ ต่อมาข้อสุดท้าย อันนี้สายคนที่รอคนรักเก่านะคะ ว่าคนที่เรารักเนี่ย คนรักเก่าของเราเนี่ย ที่เลิกกันไปนานแล้วจะกลับมาไหมนะคะ มาดูกัน สี่ดาบ The Moon หนึ่งเหรียญ อ่า อัศวินไม้เท้านะคะ ก็มี เรียกว่ามีโอกาส ที่จะอาจจะได้ข่าวคราวข่าวสารหรือได้ติดต่อกันทางอินเทอร์เน็ตโลกออนไลน์ หรือแบบมีเหตุปัจจัยหรือเรื่องอะไรทำให้เราแบบได้ข่าวเขาหรือต้องได้ติดต่อกันนะคะ ถือว่าอันนี้แม่หมอให้ ห้าสิบห้าสิบ เลยนะ เพราะว่าดูมีโอกาสที่จะกลับมา แต่คุณจะไปต่อไหม หรือมันจะต่อกันติดไหม ก็ไพ่ยังไม่ได้ขึ้นเด่นชัดขนาดนั้น มันขึ้นแค่จุดเริ่มต้นว่ามีโอกาสที่จะกลับเข้ามา เพราะมันยังมีไพ่ไม่ดีติดอยู่สองใบนะ มันก็เลยยังแบบไม่ได้ทางสว่างทางเคลียร์อะไรขนาดนั้นนะ ซึ่งข้อนี้แอบ แอบตรงกับโยงกับข้อคนโสดมากเลยอะ เรื่องคนรักเก่า อันนี้แม่หมอแบบไม่ได้ทายให้มันลิงก์กันนะ แต่ไพ่มันขึ้นมาแล้วมันลิงก์กันเลยอะว่าแบบมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหรือกลับมาคุย แวะเวียนเจอหน้าเจอตากันนะคะ แต่จะได้ไปต่อหรือไม่ไปต่อนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่คุณสองคนจะคุยหรือจะตกลงกัน หรือจะคลิกกันมากน้อยแค่ไหน หรือกลับมาครั้งนี้แล้วแบบต่อไม่ติดแต่คุยแล้วแบบมันคนละเรื่องกันไปแล้ว ก็ไม่ทราบได้นะคะ ก็ประมาณนี้ ก็จบแล้วสำหรับคลิปเรื่องความรักนะคะ อันนี้แม่หมอก็คิดได้แค่ห้าข้อนี้นะคะ ถ้าใครมีหัวข้ออะไรนำเสนอเพิ่มเติมในหัวข้อความรักก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปวันนี้ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วเจอกันเดือนหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ